สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการสอนการทำคลิปวิดีโอนะคะ
ค่ะ แอปที่ครูต้องไปโหลดมานะคะหนึ่ง
ค่ะ
KineMaster ค่ะ สอง CapCut ค่ะ สาม Remove Background ค่ะ
ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกเข้าไปที่โปรแกรม CapCut นะคะ ไปสร้างโปรเจกต์ค่ะ แล้วเรามาเลือกภาพพื้นหลังกันก่อนนะคะ คลิกไปที่รูปภาพหรือคุณครูมีวิดีโอ คลิกไปที่วิดีโอเลือกพื้นหลังเลยค่ะ กดนะคะ เมื่อเลือกได้แล้วกดเพิ่มค่ะ โอเค มาแล้วนะคะ นี่คือภาพพื้นหลังที่เคลื่อนไหวได้นะคะ ตรงนี้คือ play เห็นไหมคะ ภาพเคลื่อนไหวได้ ค่ะ ต่อกันที่นะคะ เราจะเพิ่มคลิปวิดีโอที่เราต้องการลบภาพพื้นหลังนะคะ ให้คุณครูไปที่ Overlay ค่ะ นะคะ แล้วกดเพิ่ม Overlay ค่ะ ทีนี้เราก็เลือกนะคะ ไปที่วิดีโอนะคะ ที่มันจะมีวิดีโอกับรูปภาพนะคะ คุณครูก็เลือกที่วิดีโอนะคะ แล้วเลือกวิดีโอที่เราจะต้องการตัดนะคะ กดเพิ่มค่ะ อ่ะ มาแล้วนะคะ คลิปวิดีโอที่เราต้องการตัด ทีนี้เราต้องการจะจัดวางก่อนนะคะ ต้องการให้คลิปวิดีโอตรงนี้อยู่ตรงไหนนะคะ คุณครูใช้ปลายนิ้วจิ้มลากไปได้เลย ว่าจะเอาไว้ตรงไหนนะคะ คุณเลยขอไว้ตรงกลางนะคะ แล้วเราก็กดที่ภาพคลิปวิดีโอนะคะ ทีนี้เราจะลบพื้นหลังนะคะ เลือกที่รูปคนนะคะ มีคำว่าลบพื้นหลัง กดเลือกลบพื้นหลังเลยนะคะ กด play ค่ะ ลองดูเห็นไหมคะ ภาพพื้นหลังของเราก็หายไปแล้วค่ะ ดูต่อนะคะ ทีนี้ภาพคลิปพื้นหลังนะคะ สั้นกว่าคลิปวิดีโอนะคะ ทีนี้มันจะมีคลิปบทสุดท้ายตรงนี้นะคะ มันจะเป็นขาวๆแทรกอยู่ เราไม่ต้องการเราสามารถกดลบได้ หรือถ้าเราต้องการแล้วก็ undo กลับมา สามารถจะ undo เรียกกลับมาได้นะคะ แล้วก็เพิ่มนะคะ เพิ่มตรงนี้กดบวก เราต้องไปเพิ่มฉากหลัง เลือกเป็นฉากนี้แล้วกันนะคะ กดเพิ่มค่ะ อ่ะ มาแล้วนะคะ ฉากเพิ่มของเราค่ะ ได้แล้วนะคะ แต่ทีนี้ย้อนกลับมาดูนะคะ พื้นหลังของเรายังเหลือเยอะนะคะ มีพื้นที่เกินคลิปเราสามารถนะคะ เอานิ้วจิ้มที่นะคะ จะเกิดเส้นสีขาวนะคะ แล้วเราก็ขยับนะคะ ขยับลากให้ไปเท่ากับคลิปของเราได้ อ่ะ ได้แล้วนะคะ ได้แล้ว ถือเป็นการเสร็จสิ้น แต่ถ้าคุณครูต้องการที่จะแก้ไขนะคะ คุณครูก็เข้าไปคลิกที่คลิปวิดีโอนะคะ มีคำว่าแก้ไข จะตัดขอบ นะคะ เสร็จแล้ว ติ๊กถูก ค่ะ เห็นไหมคะ ก็ได้ อันนี้ขอบก็จะหายไปนะคะ ก็จะเนียนว่าคลิปวิดีโอเราเสร็จแล้วกดดาวน์โหลดค่ะ นะคะ ก็จะนำส่งออก รอกันสักครู่นะคะ จนกว่าจะครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เราได้คลิปวิดีโอที่เราตัดพื้นหลังแล้ว ทีนี้เรามาที่โปรแกรม KineMaster นะคะ ไปที่สร้างใหม่ค่ะ เลือก สิบหกต่อเก้า นะคะ เราสามารถอัปโหลดลง YouTube ได้สำหรับคลิปนี้นะคะ กดต่อไปค่ะ ดูโฆษณาเขานิดนึงนะคะ เขาให้ใช้โปรแกรมฟรีแป๊บหนึ่ง อ่ะ กดกากบาทเลยค่ะ นะคะ นี่หน้าจอตรงนี้กดกากบาทค่ะ ก็จะเข้าไปที่ นะคะ ทีนี้คือหน้าจอ ของ KineMaster ค่ะ เรามาดูเครื่องมือนะคะ นี่คือ Media นะคะ เราจะไปเอา วิดีโอมาไปที่ Media ค่ะ แล้วคุณครูหาวิดีโอที่เราทำนะคะ กล้องแต่ละกล้องจะไม่เหมือนกันว่าจะอยู่ไฟล์ไหน ของคุณครูหนูเล็กอยู่ใน Camera นะคะ เลือกที่เราทำเมื่อกี้กดเลือกนะคะ มาแล้วกดกากบาทค่ะ นะคะ เรามาดูกัน อ่ะ มาแล้ว นะคะ คลิปวิดีโอที่เราทำเมื่อกี้นี้เราตัดภาพพื้นหลังแล้ว ทีนี้เราจะมา แทรกข้อความ นะคะ เราต้องการแทรกข้อความหรือแทรกรูปภาพ นะคะ ให้คุณครูเวลาจะทำนะคะ สังเกตเส้นแดง ถ้าต้องการไว้ข้างหน้าไว้ตรงไหน นะคะ ต้องอยู่ข้างนี้ คุณครูจะเอาไว้ตรงข้างหน้านะคะ เอาเส้นแดงไว้หน้าสุดเลย ค่ะ ทีนี้เราจะมา พิมพ์นะคะ และเล่นลูกเล่นต่างๆ ทีนี้คุณครูหนูเล็กต้องการภาพข้างหน้านะคะ ก็เลือกไปที่ อ่ะ พอดีรูปภาพของครูเล็กนะคะ พื้นหลังจะอยู่ในลายนะคะ เมื่อเลือกได้แล้วนะคะ ก็ออกกากบาท พื้นหลังนะคะ ทีนี้ได้พื้นหลังมาแล้ว เราต้องการที่จะพิมพ์ นะคะ ต้องการพิมพ์ข้อข้อความนะคะ เข้าไปที่ layer ค่ะ นะคะ ข้อความตัวอักษรก็คือตัว T นะคะ เราสามารถจะพิมพ์ข้อความที่เราอยากจะพิมพ์ได้นะคะ ค่ะ พิมพ์ข้อความเลยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วตอบตกลงค่ะ นะคะ ทีนี้ข้อความของเรานะคะ เป็นพื้นสีขาวเราสามารถ นะคะ ตัว A กดเข้าไปเลย เป็นการเลือก นะคะ ฟอนต์ตัวอักษร นะคะ เราสามารถเลือกฟอนต์ตัวอักษรได้ นะคะ ถ้ามันไม่มีตรงนี้นะคะ คุณครูตรงนี้เป็นร้านค้า เราสามารถไปหาดาวน์โหลด นะคะ ไปสามดาวน์โหลดได้ ทีนี้เครื่องของครูเล็กเป็นเครื่องของลูกสาวนะคะ นี่เราสามารถเลือกภาษาไทย นะคะ แล้วเราเลือก ดาวน์โหลดได้เลยนะคะ นี่คือตัวอย่าง สามารถเลือกดาวน์โหลดได้เลยนะคะ อยากได้ตัวอักษรแบบนี้กดดาวน์โหลดเลยค่ะ นะคะ เราสามารถเข้ามาได้ตรงนี้นะคะ ให้โหลดฟรี นะคะ มีให้เราเลือกหลายอย่างนะคะ ที่เราโหลดแล้วอ่ะทีนี้เดี๋ยวเสียเวลานะคะ อ่ะลืมเปลี่ยนนะคะอ่ะมาแล้วเมื่อกี้มันโหลดโหลดภาษาไทยนะคะ เลือกภาษากดภาษาไทย นะคะ เราเลือก อ่ะตัวอักษร นะคะ ได้ตัวอักษรแล้วนี้เราอยากใส่สี นะคะ เลือกสีได้เลยตามใจชอบ กดถูกค่ะ นะคะ ปรับขนาดเล็กใหญ่ ขยับ ซ้ายขวา นะคะ โปรแกรมนี้นิ้วสำคัญที่สุด นะคะ การเล่นลูกเล่นนะคะ การเคลื่อนไหวตอนเข้า คุณครูก็เลือกเลยว่าจะให้มายังไง ดูตัวอย่างหน้าจอ นะคะ หมุนตามเข็ม นะคะ อ่ะ เลือกเลื่อนขึ้นนะคะ ตรงนี้คือเวลา นะคะ เลือก อ่ะ ขอสัก แค่นี้ เมื่อเลือกแล้วกดถูกค่ะ นะคะ อยากรู้ว่ามาหรือยัง ตรงนี้นะคะ ลองกด play ค่ะ อ่า สวัสดีค่ะ มาแล้ว นะคะ นี่สวัสดีค่ะ ต้องการขยับนะคะ ถ้าเราต้องการจะแก้ไขก็นิ้วจิ้มไปที่คำว่าสวัสดีค่ะเลย นะคะ จะขยับ ไปตรงนี้นะคะ จะเลื่อน หรือจะวางไว้ตรงไหน นะคะ ตรงนี้เราสามารถเลื่อนได้เลย ใช้นิ้วของเราเนี่ยค่ะ กดค้าง นะคะ กดค้างไว้ ก็สามารถขยับได้ จะแก้ไขก็กด ที่คำพูดนะคะ แล้วไปที่ตรงนี้แป้นพิมพ์ นะคะ เห็นไหมคะ แป้นพิมพ์ข้างบน สมมติเราพิมพ์ผิด นะคะ แล้วก็กลับมาแก้ไขแล้วเราก็ตกลงได้ นะคะ ก็จะมาเหมือนเดิม เปลี่ยนสีนะคะ การเคลื่อนไหวตกแต่งนะคะ มีทั้งเข้า ให้ คำว่าสวัสดีตอนเข้า สวัสดีเคลื่อนไหวทั้งหมดเป็นยังไงนะคะ คุณครูก็เลือก นี่คือ เลือกได้เลยนะคะ เลือกได้เลย เราต้องการให้คำว่าสวัสดี นะคะ มีเล่นความยาวเท่าท่าแค่ไหน นะคะ นิ้วจิ้มเลยค่ะ เห็นไหมคะ จะมีจุดอยู่ เราสามารถจะเลื่อนนะคะ ให้คำว่าสวัสดีเนี่ยอยู่ตรงนี้เลย ยาวแค่นี้เลย ลองดู เห็นไหมคะ ก็จะอยู่
เด็กๆคะ ช่วงนี้สถานการณ์โควิด
นะคะ
สิบเก้า ยังอันตราย
ก็จะอยู่แค่เราตั้งไว้ตรงนี้ นะคะ ถ้าเราไม่ต้องการ เราตรงข้างเครื่องมือตรงนี้มีทั้งอันดูกลับมา มีเครื่องมือหลายๆอย่างนะคะ คุณครูลองเข้าไปดูได้นะคะ ตรงนี้ ยาวไป นะคะ อยากปรับ ก็กด ขยับแค่นี้พอ ทีนี้วิดีโอนะคะเมื่อกี้คุณครูสังเกตไหมคะว่าคุณครูเล็กยังไม่ได้ตัดวิดีโอ ข้างหน้านี้คุณครูยังไม่ได้เลย เราต้องการจะตัดเห็นไหมคะเอาแค่นึงอ่าเด็กๆคะ
เด็กๆคะ
เราขยับมาหน่อยนะคะ ขยับ ลองฟัง สมมุติเราจะตัดข้างหน้านี้นะคะ นิ้วจิ้มที่คลิปวิดีโอ เห็นไหมคะ จะขึ้นจุด เป็นขอบสีเหลืองนะคะ เราเลือกที่กรรไกร นะคะ คุณครูเล็กต้องการตัดด้านหน้านะคะ ด้านหน้าของหัวอ่าน หัวอ่านเราจะอยู่ทางขวามือ นะคะ ขวาเราเรียกทางนี้ นะคะ ขวามือของเรานะคะ เรียกว่าหัวอ่าน ทางนี้เราเรียกซ้ายมือนะคะ ตรงนี้ที่คุณครูต้องการตัดเราเรียกว่าทางซ้าย เลือกตัดทางซ้ายของหัวอ่าน นะคะ เราติ๊กถูก มาดู คลิปวิดีโอ
เด็กๆคะ
เห็นไหมคะ
ช่วงนี้สถานการณ์โควิด
มาแล้ว
สิบเก้า
เมื่อกี้นี้หายไปแล้ว
อันตราย มากๆเลยนะคะ
นะคะ
ตอนนี้เด็กๆรักษาสุขภาพ
เราสามารถจะขยับขยาย นะคะ คลิปวิดีโอของเรานะคะ เราต้องการแทรกนิด นะคะ อ่ะ ข้างหลังมาลบได้เหมือนกัน นะคะ ลบได้เหมือนกัน
เด็กๆนะคะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ
ต้องการตัดแค่นี้พอนะคะ ไปที่กรรไกรค่ะ นะคะ ทางนี้อยู่ทางขวานะคะ เลือกตัดทางขวาของหัวอ่าน ติ๊กถูกนะคะวิดีโอเราก็ตัดไปในที่ส่วนที่เราไม่ต้องการตัดทิ้งได้เลย
สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย
นะคะ อันนี้คุณครูตัดเกินไปนะคะ อันดูกลับมา ถ้าอันดูกลับมาคลิปเราก็จะกลับมาเหมือนเดิมแค่นี้พอเอาใหม่นะคะ
ค่ะ
เมื่อกี้นี้ตัดเกินไป ติ๊กถูกค่ะ กลับมาดูได้นะคะ
บ๊ายบายค่ะ
โอเค พอใจแล้ว ทีนี้อยากแทรกงานอีกไปที่ Media ไปที่ S Set Video ก็ได้นะคะ เนี่ยก็จะมีนะคะฉากเยอะแยะเลย ถ้ายังไม่ต้องการอย่าลืมไปที่ร้านตรงนี้สัญลักษณ์เป็นเหมือนร้านค้านะคะ เข้าไปดาวน์โหลดนะคะ มีเยอะนะคะ เข้าไปดาวน์โหลดลูกเล่นนะคะ เอฟเฟกต์ต่างๆนะคะ ดาวน์โหลดกราฟิก ดาวน์โหลดเพลงนะคะ ได้หมดเลยนะคะ คุณครูเข้าไปเลือกและกดหาดาวน์โหลดนะคะ กราฟิกอ่ะก็เลยต้องการหัวใจนี้กดดาวน์โหลดเลยค่ะ รอนะคะ รอจนกว่าจะดาวน์โหลดเสร็จนะคะ คุณครูเข้าไปช้อปปิ้งในร้านค้าได้เลย มีเยอะแยะให้เลือกค่ะ เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ เมื่อกี้เราเลือก อ่ะ เลือกหัวใจนะคะ นะคะ อยากได้อีกก็ไปที่ Media นะคะ Asset Video เลือกมาได้อีกฉากที่คุณครูต้องการนะคะ ค่ะ เรามาต่อกันนะคะ เราต้องการแทรกรูปภาพนะคะ ไปที่ Layer ค่ะ Media นะคะ เลือกโฟลเดอร์รูปภาพที่เราอยู่นะคะ เลือกรูปภาพ เราต้องการแทรกรูปนะคะ มาแล้วนะคะ มีนี้เราสามารถขยับเลื่อนนะคะ ใหญ่เล็กได้ตามใจเราเลยนะคะ จะเอาวางไว้ตรงไหนนะคะ เราสามารถได้ แล้วเราก็ปรับแต่งตอนเข้าเราจะมาให้มาในรูปแบบไหนตั้งเวลานะคะอ้าวหายไป เอาจิ้มที่รูปภาพค่ะ เคลื่อนไหวทั้งหมดนะคะ เราเลือกได้เลย เราต้องการแบบไหนตามใจคุณครูนะคะ กดถูกค่ะ แล้วนะคะ เราต้องการตกแต่ง เราได้รูปที่เราต้องการนะคะ เครื่องมือมีให้คุณครูเลือกเล่นได้นะคะ การครอบ ตรงนี้ตัดขอบได้นะคะ เลือกถ้าติดถูกนะคะ มีต้องการจะปรับแต่งตรงไหน คุณครูจะมาแก้ข้อความก็นิ้วจิ้มไปที่ข้อความนะคะ รูปจะขยับนะคะ จิ้มไปที่รูปค้างเลยค่ะ ขยับได้ซ้ายขวา อยากให้มาอยู่ตรงนี้ต่อจากคำให้มาอยู่ข้างหน้าเลย มาพร้อมกับสวัสดี หรือขยับมาหน่อยเยื้องๆกันนะคะ เอาลองดู เห็นไหมคะ
เด็ก
นี้น่ะได้แล้วที่เราต้องการเลือกใส่เพลงนะคะ ไปที่ Audio ค่ะ เลือกเพลงนะคะ ตรงนี้คือเราฟังนะคะ ตัวอย่างการฟัง ถ้าต้องการเพลงนี้นะคะ กดที่บวกค่ะ มาแล้วเห็นไหมคะ สีเขียวๆนะคะ กากบาทออกไปเพลงมาแล้วนะคะ ตรงนี้สังเกตจะเป็นเพลง ลองฟัง
เด็กๆคะ
อ่านะคะ ต้องการไม่ให้ไปชนกับคลิปวิดีโอของเรา ขยับมานะคะ ต้องการแค่ตรงนี้ แค่นี้พอนะคะ เราก็กดให้เป็นสีเหลืองนะคะ แล้วพอกดนะคะ เครื่องมือก็จะขึ้นมาทันทีเลย เลื่อนไปที่กรรไกรค่ะ ทางนี้คือขวานะคะ ตรงนี้คือขวาของหัวอ่าน ทางนี้คือซ้าย สังเกตหลังเส้นนะคะ เส้นขวาซ้ายนะคะะต้องการลบแค่นี้ กรรไกร ทางนี้คือต้องการลบอันนี้ก็คือทางขวา ติ๊กถูก ลองฟังดูค่ะ
เด็กๆคะช่วงนี้สถานการณ์โค
อ่า พอดีกับคลิปของเราเลยนะคะ พอดีกับคลิปของเราเลย ทีนี้คุณครูอยากจะตกแต่งเพิ่มนะคะ ก็เข้าไปที่ Layer ได้ อ่า Layer ตรงนี้นะคะคำว่าสติกเกอร์ก็มีลูกเล่นนะคะ อันนี้เป็นเครื่องของลูกสาวไม่มีอะไรให้เล่นไปโหลดเลยค่ะนะคะ ร้านค้าเข้าไปช้อปปิ้งก่อน เลือกนะคะ มีให้เราเลือก เยอะหลายรูปแบบหลาย นะคะ คุณครูเลือกตามใจชอบอ่ะกดอันนี้กดดาวน์โหลดค่ะ อ่ะเสร็จแล้ว ย้อนกลับ นะคะ กลับมาที่สติกเกอร์ เมื่อกี้นี้มาแล้วอ่ะเลือกมาสักอันหนึ่ง รูปนี้อ่า นะคะ รูปนี้ได้มาแล้วเห็นไหมคะ ติ๊กถูก ก็จะออกไปติ๊กนะคะนี่ มาแล้วเห็นไหมคะ happy เราก็สามารถขยับ จะไปไว้ตรงไหน ได้หมด จะให้ ค่าวางไว้ตรงนี้ก็คือเวลาก็จะเหลื่อมกันคือการเล่นนะคะแต่ถ้าเราจะขยับหน้าเอาไปไว้ตรงนี้อ่ะย่อให้มันเล็ก ได้ นะคะอ่ะแตะ ถ้านี้คือเห็นไหมคะเครื่องมือก็จะขึ้นมาทันทีปรับ ลอย ยืดนะคะ โอ้เป็นฝนตกมาเลยสวยดีอ่ะติ๊กถูก นะคะ มาแล้ว ได้เล่นได้หลายอย่างนะคะ เอฟเฟกต์ อันนี้ก็มีนะคะแต่ว่าของลูกสาวไม่มีเข้าไปโหลดคุณครูเข้าไปโหลด นะคะเราโหลดได้เสมอ คุณครูเข้าไปโหลดเลยนะคะพอดีไม่ไม่อยากโหลดนะคะเดี๋ยวเครื่องลูกสาวจะเต็มนะคะเข้าไปโหลดแล้วก็ มีให้เราเลือกนะคะอันนี้เป็นโมเสก สังเกตว่าตัวหนังสือก็จะหายไปถ้าไม่ต้องการ ก็ ย้อนกลับ อ่า อันดูเลยค่ะ นะคะถ้าเราต้องการเราไม่ทำเราก็อันดูกลับมา ไม่มีอะไรหายไปนะคะ เครื่องมือนี้นะคะถ้าต้องการแทรกรูปภาพ ลงในภาพพื้นหลังนะคะก็คือ Media เลือก Media แล้วก็เลือกรูปภาพของคุณครูที่ต้องการ นะคะหรือ เอฟเฟกต์ นะคะก็เป็นการตกแต่งเฟรมของเรานะคะสติกเกอร์ ก็คือเอารูปภาพต่างๆมาลง นะคะให้เฟรมของเราสวยงามตัว T ก็คือตัวอักษร ตรงนี้ก็คือเส้นการวาดเส้นต่างๆนะคะคุณครูสามารถตกแต่งให้คลิปวิดีโอของเราสวยงามทีนี้มีการอัดเสียง ตรงนี้เป็นการอัดเสียงของคุณครูลงไป นะคะ เรา ตรงนี้นะคะถ้าเราไม่มีคลิปวิดีโอเราหาภาพ นะคะ หน่วยการเรียนรู้ต่างๆมาลงแล้วเราลงเป็นเสียงอัดของเราโดยที่เราไม่ต้องลงคลิปเราก็ได้นะคะ กดคุณครูกดที่ตรงนี้ใหม่นะคะ นะคะ เห็นไหมคะว่าจะมีคำว่าเริ่มนะคะ เรากดเริ่มก็คือพร้อมอัด อัดเสียงของเราลงไปนะคะ พอคุณครูอัดเสร็จ คุณครูก็ต้องมีสคริปต์ก่อนนะคะ อ่ะลอง เราลองเริ่มก่อนนะคะ คุณครูก็อัดสวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับคุณครูนะคะ อ่ะ เปิดหยุดค่ะนะคะ ทีนี้เสียงเราก็จะไปตีคุณ คุณเล็กขออนุญาตลบเพลงก่อน
สวัสดีค่ะนักเรียน
อ่า มาแล้วนะคะ เสียงสวัสดีค่ะ ทีนี้นะคะ คุณครูสามารถปรับเสียงให้มันดังขึ้นได้นะคะ คือลำโพงออกข้ามขั้น คุณครูต้องไปที่คลิปเสียงก่อนนะคะ ตรงนี้เป็นลำโพง ปรับเสียงนะคะ ให้มันดัง ลอง
ครูก็อ่ะสวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้
นะคะ เสียงคุณครูก็จะมาแต่จะเบาไปหน่อย
เด็กๆคะ
นะคะ เพราะว่าอยู่ห่างไกลจากโทรศัพท์นะคะ นี้คุณครูก็สามารถทำคลิปวิดีโอสวยๆ ไปสอนเด็กๆได้แล้วนะคะ อ้าว คุณครูมีอีกคลิปหนึ่งที่อยากจะแนะนำ อ้อมีใช่นะคะ ขอโทษ อีกโปรแกรมหนึ่งนะคะ คือโปรแกรมนี้เลย Remove Back นะคะ หรือลบภาพพื้นหลังนะคะ เราต้องการลบภาพพื้นหลัง อืม ไม่มานะคะ อันนี้เป็นโปรแกรมนะคะ Remove Back ภาพพื้นหลังนะคะ เข้ามาก็อัปเดต เออ ไม่ใช่อัปเดต ขอโทษค่ะ อัปโหลดรูปภาพนะคะ คุณครูก็เลือกรูปภาพของคุณครู แกลเลอรี่นะคะ ต้องการลบภาพพื้นหลัง อ่ะ ลบเด็กคนนี้ อ่ะ เห็นไหมคะ ก็จะลบพื้นหลังออกให้เลย คุณครูก็กดดาวน์โหลดนะคะ ก็จะไปอยู่ในเครื่องของคุณครูนะคะ อ่ะ อีกสักรูปหนึ่ง อัปโหลด เสร็จแล้วนะคะ หรือคุณครูจะเข้าไปแก้ไขได้ ตรงนี้นะคะ มีให้เลือก อันนี้คือใส่พื้นหลังนะคะ ใส่พื้นหลัง แต่ถ้าเรามีพื้นหลังแล้วเราจะไปลงในฉากของเรา มันก็จะดูไม่เข้ากัน อันนี้แล้วแต่คุณครูนะคะ แต่ครูเล็กจะไม่เอา ก็ดาวน์โหลดเลยนะคะนะคะ สามารถอัปโหลดรูปภาพนะคะ ลบพื้นหลังได้ มาดูเมื่อกี้นี้นะคะ ถ้าเราต้องการจะมาวางนะคะ เมื่อกี้เราลบภาพพื้นหลัง มาเข้าไปที่ layer นะคะ media อ่า เมื่อกี้นี้เราทำรูปนี้ เห็นไหมคะ พื้นหลังของภาพก็จะหายไปนะคะ แต่ถ้าเราไม่ลบภาพพื้นหลังก็ถูกนะคะ ถ้าเราไม่ได้ลบ ลองกลับไปรูปเก่านะคะ ที่เราไม่ได้ลบ เห็นไหมคะ มันจะเป็นพื้นขาวๆ แล้วมันก็จะบังนะคะ มันจะมีพื้นหลังขาวๆ มันก็จะบัง มันก็จะไม่สวยนะคะ เราต้องไปลบพื้นหลังมันออกก่อนนะคะ ทีนี้เราไม่ได้ก็กดลบทิ้ง โอเค สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะได้ทำคลิปกันแล้ว ใครมีอะไรสนใจสอบถามคุณครูเล็กมาได้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ